สวัสดีเช้าวันที่ 14 มกราคม 2567 สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลาย ๆ รายการมาให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเช็คผลการแข่งขันและอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอล AFC เอเชียนคัพที่วันนี้มีลงเล่นรอบแบ่งกลุ่มกันไป 3 คู่ครับ โดยในกลุ่ม A เป็นทีมชาติจีน เสมอกับทาจิกิสถานไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 คู่ต่อมาเป็น 2 คู่ในกลุ่ม B คู่แรกเป็นออสเตรเลียเอาชนะอินเดียไปได้ 2-0 และอุซเบกิสถานเสมอกับซีเรียไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเอเชียนคัพกันครับ โดยในกลุ่ม A อันดับ 1 เป็นกาตาร์ที่มี 3 คะแนน อันดับ 2 และ 3 เป็นจีน และทาจิกิสถานที่มีทีมละ 1 คะแนน และอันดับ 4 เป็นเลบานอนที่ยังไม่มีคะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนกลุ่ม B ครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นออสเตรเลียที่มี 3 คะแนน อันดับ 2 ซีเรีย 1 คะแนน อันดับ 3 อุซเบกิสถาน 1 คะแนน และอันดับ 4 อินเดียยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่วันนี้มีลงเล่นกันไป 2 คู่ครับ โดยในคู่แรกเป็นทางเชลซีเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไปได้ 1-0 และแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นลิเวอร์พูลที่มี 45 คะแนน อันดับ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 43 คะแนน อันดับ 3 แอสตันวิลล่า 42 คะแนน อันดับ 4 อาร์เซนอล 40 คะแนน และอันดับ 5 เป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ที่มี 39 คะแนนครับ และมาดูครึ่งล่างของตารางคะแนนกันครับ ซึ่ง 5 อันดับที่ยังคงต้องขับเคี่ยวเพื่อหนีโซนตกชั้นกันต่อได้แก่อันดับ 16 เบรนท์ฟอร์ด 19 คะแนน อันดับ 17 เอเวอร์ตัน 16 คะแนน อันดับ 18 ลูตันทาวน์ 16 คะแนน อันดับ 19 เบอร์ลี่ 12 คะแนน และอันดับ 20 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่มีเพียง 9 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันที่วันนี้มีลงเล่นกันไป 6 คู่ครับ โดยในคู่แรกเป็นเอาบวกแพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซนไป0-1 คู่ต่อมาเป็นอาร์เบไลซิกแพ้ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป0-1 ไฟบวกเสมอกับยูเนียนเบอร์ลิน 0-0 FC โคโลนเสมอกับไฮเดนเฮมไป 1-1 คู่ต่อมาเป็นไมล์ 05 เสมอวอล์ฟบวก 1-1 และคู่สุดท้ายเป็นดัมสตัดแพ้บอรุเซียดอร์ทมุนด์ไปด้วยสกอร์ 0-3 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกากันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่มี 45 คะแนน อันดับ 2 บาเยิร์นมิวนิก 41 คะแนน อันดับ 3 สตุตการ์ด 34 คะแนน อันดับ 4 อาร์เบไลซิก 33 คะแนน และอันดับ 5 เป็นบอรุเซียดอร์ทมุนด์ที่มี 30 คะแนนครับ และมาดูอันดับในโซนท้ายตารางกันครับ ซึ่ง 3 ทีมที่อยู่ในโซนตกชั้นได้แก่อันดับ 16 ไมล์05 ที่มี 11 คะแนน อันดับ 17 FC โคโลน 11 คะแนน และอันดับ 18 ดัมสตัดที่มีเพียง 10 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันครับ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 4 คู่ โดยคู่แรกเป็นนาโปลีเอาชนะซาแลนิตาน่าไปได้ 2-1 ต่อมาเป็นเจโนเสมอกับโตริโน 0-0 เฮลัสเวโรนาเอาชนะเอมโปลี 2-1 และคู่สุดท้ายเป็นอินเตอร์มิลานบุกไปเอาชนะมอนซาไปได้ 5-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอากันครับ ซึ่งจ่าฝูงยังคงเป็นอินเตอร์มิลานที่มี 51 คะแนน ตามมาด้วยอันดับ 2 ยูเวนตุส 46 คะแนน อันดับ 3 เอซีมิลาน 39 คะแนน อันดับ 4 ฟิออเรนติน่า 33 คะแนน และอันดับ 5 เป็นโบโลญญาที่มี 32 คะแนนครับ และมาดูอันดับในโซนท้ายตารางกันครับ ซึ่ง 3 ทีมที่ยังคงต้องลุ้นหนีตกชั้นได้แก่อันดับ 18 กายารีที่มี 15 คะแนน อันดับ 19 เอมโปลี 13 คะแนน และอันดับ 20 ซาแลนิตาน่าที่มี 12 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนกันครับ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 4 คู่ โดยคู่แรกเป็นลาสพาลมาสเปิดบ้านเอาชนะบียาเรอัลไปได้ 3-0 เรอัลมายอร์กาเสมอกับเซลตาบิโก้ 1-1 เอเลติกบิลเบาชนะเรอัลโซเชียดัด 2-1 และเรอัลเบติสชนะกรานาดาไป 1-0 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนลาลีกาสเปนกันครับ ซึ่งจ่าฝูงยังคงเป็นเรอัลมาดริดที่มี 48 คะแนน อันดับ 2 เป็นคิโรนามี 48 คะแนนเช่นกันครับ อันดับ 3 เอเลติกบิลเบา 41 คะแนน อันดับ 4 บาร์เซโลนา 41 คะแนน และอันดับ 5 เป็นแอตเลติโกมาดริดที่มี 38 คะแนนครับ และมาดูอันดับในโซนท้ายตารางกันครับ ซึ่ง 5 ทีมที่ยังคงต้องขับเคี่ยวเพื่อลุ้นหนีตกชั้นกันต่อได้แก่อันดับ 16 เซลตาบิโกที่มี 17 คะแนน อันดับ 17 เซบีย่า 16 คะแนน อันดับ 18 คาดิส 15 คะแนน อันดับ 19 กรานาดา 11 คะแนน และอันดับ 20 เป็นยูดีอัลเมเรียที่มีเพียง 5 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันครับ ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันเพียง 2 คู่ คู่แรกเป็นโมนาโกแพ้แรงไป 1-3 และแรนเอาชนะนีสไปได้ 2-0 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษที่วันนี้มีลงเล่นกันไป 10 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นโคเวนทรีเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ 3-1 คู่ต่อมาเป็นคาร์ดิฟซิตี้แพ้ลีดยูไนเต็ดไป0-3 เบอร์มิงแฮมเสมอกับสวอนซีซิตี้ 2-2 เซาท์แฮมป์ตันเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ไป 4-0 เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเอาชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไปได้ 4-1 คู่ต่อมาเป็นเปรสตันนอร์ทเอนด์ชนะบริสตอลซิตี้ไปได้2-0 มิลวอลแพ้มิดเดิลสเบอร์ไป1-3 ฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์เสมอกับพลีมัธ1-1 รอตเทอร์แฮมแพ้สโต๊กซิตี้0-1 และคู่สุดท้ายเป็นอิปสวิชทาวน์เอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้2-1 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพกันครับ ซึ่งจ่าฝูงยังคงเป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่มี 65 คะแนน อันดับ 2 อิปสวิชทาวน์ 58 คะแนน อันดับ 3 เซาท์แฮมป์ตัน 55 คะแนน อันดับ 4 ลีดส์ยูไนเต็ด 51 คะแนน และอันดับ 5 เป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่มี 45 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิชีลีกที่วันนี้มีลงเล่นกันไป 4 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นฟอร์ทูน่าซิตาร์แพ้สปาร์ตารอตเตอร์ดัมไป0-2 FC ทเวนเต้ชนะอาแซดอักมา2-1 สโวเสมอกับฮีเรนวีน2-2 และ PSV ไอโฮเฟนเอาชนะเอ็กเซลซิเออร์ไปได้3-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเอเรดิวิชีลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็น PSV ไอโฮเฟนที่มี 51 คะแนน อันดับ 2 เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม 38 คะแนน และอันดับ 3 เป็น FC ทเวนเต้ที่มี 37 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพที่วันนี้มีลงเล่นนัดเปิดสนามกันไป 1 คู่ครับ และผลการแข่งขันเป็นไอวอรี่โคสต์เอาชนะกินีบิสซาวไปได้2-0 ครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลพรีเมราลิก้าโปรตุเกสกันครับ โดยวันนี้มีลงเล่นกันไป 3 คู่ คู่แรกเป็นคาซาเพียแพ้ฟามาริคาไป0-2 จีดีชาเวตแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนไป0-3 และคู่สุดท้ายเป็นเอสโตริลแพ้โมเรเรนเซ่ไป1-3 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีกที่วันนี้มีลงเล่นกันไป 5 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นอันคารากูคูเอาชนะคาซิมปาซาไปได้3-1 ฮาเตสปอร์เสมอกับเพนดิกสปอร์1-1 อิสตันบูลบูยุกเซกชนะอลันยาสปอร์3-2 เบซิกตัสชนะฟาติคารากุมรัก3-0 และริเซสปอร์เอาชนะอาดานาเดมิสปอร์ไปได้1-0 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนตุรกีซูเปอร์ลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นเฟเนบาเช่ที่มี 50 คะแนน อันดับ 2 กาลาตาซาราย 48 คะแนน และอันดับ 3 เป็นแทรบซอนสปอร์ที่มี 36 คะแนนครับ เรามาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลออสเตรเลียเอลีกกันครับ ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันไป 2 คู่ โดยคู่แรกเป็นเซนทรัลโคสต์มาริเนอร์เสมอกับเมลเบิร์นวิกตอรี่ไป1-1 และอดิเลดยูไนเต็ดเอาชนะซิดนีย์ FC ไปได้ด้วยสกอร์4-3 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดยจ่าฝูงเป็นเมลเบิร์นวิกตอรี่ที่มี 24 คะแนน อันดับ 2 เวสเทิร์นซิดนีย์ 21 คะแนน และอันดับ 3 เป็นเวลลิงตันฟีนิกซ์ที่มี 21 คะแนนเช่นกันครับ เรามาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซรีบีอิตาลีกันครับ โดยคู่แรกเป็นโคโมถล่มเอาชนะสเปเซียไปได้ 4-0 ซิตาเดล่าชนะปาเลโม 2-0 โมเดนาแพ้เบรสชา 1-2 บารีเอาชนะแต่นาน่าไปได้ 3-1 คู่ต่อมาเป็นซุติโรออโตเอาชนะเฟอร์ราพิซาโลไปได้ 1-0 และคู่สุดท้ายเป็นปิซ่าเสมอกับเรจิน่าไปด้วยสกอร์ 2-2 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นปาม่าที่มี 41 คะแนน อันดับ 2 โคโม 38 คะแนน และอันดับ 3 เป็นซิตาเดล่าที่มี 36 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปนกันครับ โดยวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 6 คู่ คู่แรกเป็นอัลกอร์กอนเสมอกับมิรานเดส 0-0 เลบานเต้เอาชนะอัลบาเซเต้ 3-2 เตเนริเฟ่แพ้เอลเช่ 0-1 เรอัลโอเบีโดเสมออมอเรเบียต้าไป 1-1 คู่ต่อมาเป็นเรซซิ่งเดอเฟอร์เราเสมอกับเอสปันยอล 0-0 และคู่สุดท้ายเป็นบูโกส CF เอาชนะเรอัลบายาโดลิดไปได้ 1-0 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเซกุนดาลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นเลกาเนสที่มี 39 คะแนน อันดับ 2 เรซซิ่งเดอเฟอร์เรา 38 คะแนน และอันดับ 3 เป็นสปอร์ติ้งกิคอนที่มี 35 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศสกันครับ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 9 คู่ โดยในคู่แรกเป็นแซงเอเตียนเสมอ FC ลาวาว 0-0 บาเตียเอาชนะองเช่ 2-0 เกรนอฟเสมอดันเคิร์ก 2-2 โรเดสอเวรอนชนะโป FC 2-1 ทรูเอาชนะอาชักซิโอไปได้ 3-1 คู่ต่อมาเป็นเกวลวิลแพ้แกงกอง 0-1 ปารีส FC เอาชนะอานซี่ไปได้ 2-1 กองชนะ US กงกาโนไป 1-0 และคู่สุดท้ายเป็นวาลองเซียนแพ้อาเมียงไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลีกเดอกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นองเช่ที่มี 40 คะแนน อันดับ 2 โอแซ 38 คะแนน และอันดับ 3 เป็นเกรนอฟที่มี 35 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์กันครับ ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันอีกหนึ่งคู่ และผลเป็น NAC เบรดาบุกไปเอาชนะ FC เอมเมนไปด้วยสกอร์ 3-2 ครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลลีกาโปรโปรตุเกสกันครับ ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันไป1คู่ และผลการแข่งขันเป็นเบเลเนนเซ่แพ้ปากอสเดอเฟเรราไป 0-1 ครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก 2 กันครับ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 4 คู่ โดยคู่แรกเป็นหนองบัวพิชยะเอาชนะแพร่ยูไนเต็ดไปได้ 3-2 ระยอง FC แพ้พัทยายูไนเต็ด 0-1 จันทบุรี FC เสมอกับอยุธยายูไนเต็ด 1-1 และสุพรรณบุรี FC แพ้เชียงใหม่ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 0-2 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนไทยลีก 2 กันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นหนองบัวพิชยะที่มี 40 คะแนน อันดับ 2 นครศรียูไนเต็ด 39 คะแนน และอันดับ 3 เป็นเชียงใหม่ FC ที่มี 35 คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ